ทางธรรมที่จะบ่งบอกว่า บรรลุอรหันต์ชั้นสามชั้นสี่แล้วนะ บรรลุธรรมชั้นนั้นชั้นนี้แล้วนะ เจ้าอาวาส คือผู้ที่มีหน้าที่มีอำนาจและหน้าที่ดูแลปกครองสงฆ์ปกครองวัด ฉะนั้น เจ้าอาวาสคือตำแหน่งหน้าที่ทำงานดูแลพระสงฆ์ดูแลวัดซึ่งก็เอาพระทั่วไปนี่แหละทำพระที่เป็นเจ้าอาวาส ทำไมเป็นเจ้าอาวาสถึงทำผิดล่ะเอาก็เจ้าอาวาสเป็นคน เจ้าอาวาสก็ทำมาจากพระ จากพระบวชใหม่บวชนานๆไปพรรษาเยอะ เรียนมากๆ ไปอบรมพระสังฆาธิการก็ได้ตำแหน่งเจ้าอาวาส ก็เหมือนครูก็เหมือนตำรวจก็เหมือนทหาร เอาเป็นครูทำผิดด้วยเหรอเอาครูก็เอาคนทำ ถ้าคนยังทำผิดครูเขาก็ทำผิดได้เหมือนกันครูก็ผิดศีลได้ ตำรวจล่ะ ตำรวจถือกฎหมายนะตำรวจถือกฎหมายตำรวจก็เอาคนทำตำรวจ เมื่อเป็นตำรวจก็มีหน้าที่ในการรักษาและถือกฎหมายและบังคับใช้กฎหมาย แต่ตำรวจมีหน้าที่ ดูแล ความปลอดภัยดูแลกฎหมายรักษากฎหมายแต่ตำรวจ ก็อาจจะทำผิดได้เหมือนกันเพราะตำรวจเอาคนทำหมอล่ะ หมอก็เอาคนทำหมอ หมอก็มาจากคน เรียนไปเรียนมาจบ จบ จบหมออ่าได้เป็นหมอ ได้เป็นหมอก็ทำหน้าที่หมอ ก็มีสิทธิ์ทำผิดไหมก็มีสิทธิ์ทำผิดเป็นเรื่องธรรมดา เพราะหมอก็มาจากคนพระล่ะ พระก็มาจากคน แต่พระนี่เวลาผิดนี่ผิดหนักหน่อย เพราะพระจะต้องเป็นตัวแทนแห่งความดี พระต้องเป็นตัวแทนแห่งความดี ตัวแทนแห่งคนดีตัวแทนของการทำดีตัวแทนของนักบวชผู้ต้องฝึกใจฝึกกายฝึกวาจา ฉะนั้นเวลาพระทำผิดปุ๊บ ข่าวจึงรุนแรงมากเพราะ ท่านเป็นพระ ท่านไม่ควรทำผิด ถ้าท่านทำผิดท่านจะเจอสังคมประณามแบบนี้ ซึ่งก็มีบทเรียนที่ทำให้พระทำผิด ต้องต้องโทษเยอะแยะมากมาย อย่างน้อย ก็เป็นตัวอย่าง ที่สังคม ทำโทษพระสงฆ์ที่ทำผิด จะได้มีพระสงฆ์ไม่กล้าทำผิดอีกต่อไป เป็นการล้างพระสงฆ์ ไปส่วนหนึ่งเลยนะ ทำให้พระสงฆ์ไม่กล้าทำผิดในพุทธศาสนา อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสีย คนมีปัญญา นับถือพุทธศาสนาด้วยปัญญา แม้ว่าเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนาด้วยปัญญา นับถือพุทธศาสนาด้วยความรู้ เขาจะแยกแยะเลยว่าไอ้ที่ผิดนี่ ผิดเพราะคน ผิดเพราะตัวพระ ไม่ใช่ตัวศาสนาหรือคำสอนหรือพระพุทธเจ้า คำสอนยังอยู่เหมือนเดิม พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สี่สิบห้า เล่มยังอยู่ในตู้พระไตรปิฎกเหมือนเดิม คำสอนพุทธเจ้ายังอยู่ในหนังสือยังถูกจารึกบันทึก มีครูบาอาจารย์ที่นำมาสอนได้ทุกวันอยู่เหมือนเดิม พระพุทธรูปยังนั่งอยู่ในโบสถ์นั่งยังนั่งอยู่ในศาลา นั่งอยู่ในวิหาร ทรงประทับอยู่ในวิหารในโบสถ์ในศาลา พระองค์ก็ไม่ได้ลุกหนีไปไหนพระพุทธรูปก็ยังอยู่ที่เดิม วัด ก็ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนวัดก็ยังอยู่ที่เดิม ไอ้ที่มีปัญหาคือคนอยู่ในวัด คนที่มีปัญญาเวลามีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับพระศาสนา เขาจะแยกแยะออก อ๋อ เป็นกับพระ พระไม่ดีก็ออกไป สึกออกไปไปต้องโทษรับโทษ ไปรับคดีตามกฎหมาย สังคมให้อภัยถ้าท่านไม่ได้ผิดกลับมา ไม่เป็นไร พระพุทธรูปก็ยังนั่งอยู่ในโบสถ์ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนฉันก็จะไปกราบพระพุทธรูป ไม่เป็นไรวัดก็ยังตั้งอยู่ที่เดิม วัดก็ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนฉันก็จะไปกราบพระพุทธรูปอยู่ที่วัด ไม่เป็นไร เณร ถือศีลสิบเอง ยังดียังดีกว่าอีก เณรไม่เห็นทำผิดฉันไปกราบเณร พระใหม่เพิ่งบวชเมื่อวานโอ้โหศีลบริสุทธิ์เลยพระท่านก็ยังอยู่เนี่ยพระดีๆเยอะเลย ฉันไปกราบพระที่ดี ตู้บริจาคทำบุญฉันก็ยังต้องทำเพราะวัดยังต้องอาศัยน้ำไฟ แล้วน้ำไฟเขาก็ไม่ได้ให้วัด ใช้น้ำฟรีนะเขาก็ไม่ได้ให้วัดใช้ไฟฟรี ก็ ฉันยังต้องไปทำบุญอยู่เหมือนเดิม นี่คือผู้มีปัญญา ที่นับถือศาสนา แม้เกิดเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆคนมีปัญญาเขาจะแยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้า แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญญา คนที่โง่เขลาเบาปัญญา คนที่มีสติที่ไม่ดีพอ คนที่ไม่รู้จักคิดแยกแยะคนที่นับถือศาสนาเป็นศรัทธา ศาสนาแบบนับถือแบบหัวเต่า โยมรู้จักคำว่านับถือศาสนาแบบนับถือแบบหัวเต่าไหม เต่าเป็นยังไงฟ้าผ่าเปรี้ยงเต่าหดหัวลงในกระดอง หดหัวเข้าไปในกระดองแล้วไม่ออกมาเลย ผ่านไปหนึ่งวันเต่าจึงโผล่หัวออกมาจากกระดอง กลุ่มคนที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบศรัทธาหัวเต่า กลุ่มคนที่นับถือศาสนาในตัวบุคคลเช่นพระองค์นี้รูปหล่อจังเลย หลวงพ่อมหาน้อยท่านหล่อจังเลยแล้วก็เสียงท่านนุ่มเพราะมากนับถือศรัทธา หรือ นับถือพระองค์นี้ท่านเป็นดาราท่านมาบวชฉันจะไปวัดนี้จนกว่าท่านจะสึก นับถือ องค์นั้นองค์นี้พระรูปนั้นรูปนี้ กลุ่มคนที่นับถือในตัวบุคคล มากเกินไป ผิดหวังเสียใจ ก็เหมือนกับกลุ่มคนที่ มีศรัทธาแบบศรัทธาหัวเต่า พอข่าวลงบึ้ม ไม่ไปวัด ไม่นับถือศาสนาขอไปลาออกจากศาสนาไปอยู่ศาสนาอื่นดีกว่า พระชั่วทั้งประเทศ กลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่มีศรัทธาหัวเต่าและ เป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบโง่เขลาเบาปัญญาและไม่นับถือศาสนาแบบมีปัญญา กลุ่มคนที่นับถือพุทธศาสนาแบบเบาปัญญานี้เนี่ย จะเหมือนกับ เต่าถูกฟ้าลงตุ่มแล้วก็เอาหัวหดเข้าไป มีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นแด่พระพุทธศาสนาแด่วัดตุ่ม หดหัว หนีไปที่อื่น แล้วก็พูดว่า อยู่ในศาสนานี้แล้วเป็นบาป ไปศาสนาอื่นดีกว่าบาปไม่มี บาป มันอยู่ทุกที่ บาปอยู่กับคนที่มีศาสนาและไม่มีศาสนา แม้ไปนับถือศาสนาใดบาปก็มีเหมือนเดิม ถ้าคนคนนั้น ยังมีความโลภ ยังมีความโกรธและยังมีความหลง ศาสนาพุทธเรียกว่ารากเหง้าแห่งอกุศล หรือรากเหง้าแห่งความชั่ว มีอยู่สามอย่างคือโลภ โกรธ หลง คนไปฆ่ากัน ฆ่ากันด้วยความโกรธ คนไปปล้นกัน ปล้นกันด้วยความโลภ คนเข้าใจผิด กิเลสเกิดราคะ จัด ปล้นฆ่าข่มขืน เกิดจากโลภโกรธหลง โลภโกรธหลงมีทุกศาสนา โลภโกรธหลงมีแม้กระทั่งคนไม่มีศาสนา เพราะ เมื่อมีโลภโกรธหลงบาปก็ย่อมเกิด บาปคือความทุกข์ทางใจ ความเศร้าหมอง แม้ไปอยู่ในศาสนาใดๆก็ตาม บาปก็เกิด หรือไม่นับถือศาสนาใดๆเลย บาปก็เกิดเหมือนเดิม นี่ ไม่นับถือศาสนาเป็นบาปไหม นับถือศาสนาหนึ่ง ทำผิดอีกศาสนาหนึ่งเป็นบาปไหม แล้วนับถือศาสนาพุทธแล้วเนี่ยบาปเยอะเหลือเกินขอเลิกนับถือศาสนาพุทธไปนับถือศาสนาอีกศาสนาหนึ่ง เพื่อหนีบาป หนีไม่ได้ ทำผิด ก็ต้องรับผิด หนีจากจังหวัดนี้ ไปอยู่จังหวัดนู้น เพื่อหนีผิดเนี่ยเพื่อหนีความผิด ตำรวจก็ตามไปจับ เขาอาจจะไม่จับวันนี้เอาหนีได้อ๋อเห็นไหมล่ะ ฉันทำผิดไว้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ฉันจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ หนีใกล้ๆเลย อยู่คนละข้างอยู่คนละที่คนละทาง เพื่อหวังว่า บาปที่ฉันทำมันจะได้ไม่ให้ผล แล้วมันจะได้ไม่บาปไงก็เลยขอหนี สุดท้ายแล้วตำรวจก็ตามจับอยู่ดี ไม่จับวันนี้ก็ย่อมจับวันหน้า บาปก็ย่อมเกิดอยู่ดีแม้ว่าหนีไปที่ไหนก็ตาม เช่นเดียวกัน เรานับถือพระพุทธศาสนาทำบาป แล้วเราก็หนีบาปด้วยการไปนับถือศาสนาอื่น บาป มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา มันเกี่ยวกับความคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วของเรา จะศาสนาใดๆหรือไม่ถือศาสนาใดๆถ้าคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วบาปก็ย่อมเกิดทั้งนั้น เออ เพราะนั้น ไม่นับถือศาสนาบาปไหมบาป ถ้าคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว อ่า เอา แล้ว เรานับถือศาสนาของเรานี่ ไม่มีบาปได้ไหมขอไม่เอาบาปได้ไหมไม่เอาบาปก็ได้นับถือศาสนาพุทธไม่เอาบาปก็ไม่เป็นไรโยม ไม่มีใครให้บาปเราหรอกเรานั่นแหละให้บาปตัวเอง แล้วนับถือศาสนาพุทธไม่เอาบาปได้ไหมคะ ไม่เอาก็ได้ แต่โยมต้องรักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักของเขา ไม่ผิดผัวผิดเมียไม่ไม่แอบเอาผัวเมียใคร ไม่ โกหกหลอกลวงตอแหล ไม่ดื่มสุราเมรัยยาเสพติดของมึนเมา ไม่บาปไม่ผิดศีล ไม่ทำผิดกฎหมายแม้แต่ข้อเดียวเลยนะ จะได้ไม่เป็นโทษ ปากก็อย่าไปด่าใครว่าใครโกหกใครตอแหลกับใครหลอกลวงใครพูดดีๆพูดเพราะๆก็ไม่บาปแล้วโยม นับถือศาสนาพุทธแบบไม่บาปทำยังไง ก็อย่าผิดศีลสิ เออ ไม่ไปลักไม่ไปขโมยไม่ไปโกงของใครก็ไม่บาปแล้ว นับถือศาสนาพุทธแบบไม่บาป ก็นับถือแบบนี้ ไม่ไปแอบแซบแอบนัวกับผัวกับเมียใคร ทำได้ไหมทำได้ค่ะอันนี้ก็ไม่บาปแล้วโยม นี่ไง นับถือศาสนาพุทธแบบไม่บาป แต่ตราบใดที่เรานับถือศาสนาใดๆหรือแม้แต่ศาสนาพุทธ ผิดศีล อ้าวถ้าบอกว่าเอาศีลเป็นของศาสนาพุทธหลวงพ่อเอาเอาอย่างนี้ คิดชั่ว พูดชั่วทำชั่วแม้อยู่ศาสนาใดก็บาปหรือไม่นับถือศาสนาใดก็บาป ยิ่งแต่นับถือพระพุทธศาสนาก็ยิ่งบาป เพราะเรา คิดพูดทำผิด ผิดหลักทางศาสนาแล้วก็เป็นบาปมันเป็นเรื่องธรรมดา นี่ นับไม่นับถือศาสนาเป็นบาปไหม ตอบว่าบาป ถ้าไม่นับถือศาสนาแล้ว ยังไป คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว แล้วถ้าไม่นับถือศาสนาจะเป็นบาปไหม ตอบว่าไม่บาปก็ได้ ถ้าไม่นับถือศาสนาแล้วคิดดีพูดดีทำดี ศาสนาพุทธเรียกว่ามีศีล ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์ท่านอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เรียกไม่เหมือนศาสนาพุทธ แต่ข้อปฏิบัติเหมือนกัน เรียกคนละอย่าง อย่าถึงขนาดว่าเป็นคนไม่มีศาสนาเลยโยม เรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นในพุทธศาสนามีมาทุกปีมีมาตั้งแต่ศาสนาเกิดจนถึงวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแล้ว เรื่องเกี่ยวกับศาสนาก็มีมาตลอดเพราะตราบใดที่คน หรือผู้นับถือศาสนา หรือคน ไปเป็นนักบวชในศาสนาหรือในพุทธศาสนา ไม่ยึดมั่น ในหลักธรรม ในคลองธรรมในศีลในธรรม ปัญหาของพระสงฆ์ที่ ทำผิด ก็ย่อมมี เป็นปกติ โยมอยากให้พระบวชไปแล้วดีเลยอะหลวงพ่อ ก็ได้ เอาลูกมาบวช เอาหลานมาบวชนะโยม อ้าวหลวงพ่อทำไมพูดกวนอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้กวน โยมอยากได้พระวัดนี้เป็นพระที่ดี บวชปุ๊บเป็นพระอรหันต์ปั๊บบวชปุ๊บเป็นพระดีปั๊บเลยอะครับ ได้ โยม เอาลูกเอาหลานมาบวช หรือแม้กระทั่งโยม หนีเมียไม่ต้องหนีขอลาเมียมาบวช โอ้ยหลวงพ่อ เมียผมไม่ให้ไปบวชครับ อ้าวแล้วโยมจะได้พระดีได้ยังไงล่ะผมต้องการให้ท่านน่ะเป็นพระดี โยม โยมเนี่ย ถ้าอยากได้พระดีหนึ่งเราบวชเองสอง หรือเอาลูกหลานไปบวช ให้ลูกหลานบวชเลย แล้วก็บอกเขาด้วย ลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปเข้าโบสถ์ไปบวชพระนะ เสร็จแล้วลูกต้อง ดีที่สุดเลยนะเราต้องบรรลุอรหันต์เลยนะลูกนะ ต้องบอกเขาเลย พระผู้บวชมาในพุทธศาสนาเป็นความหวังของโยมทั้งประเทศ ว่าจะต้องดี จะต้องเด่น จะต้องเลิศ จะต้อง เป็นพระในอุดมคติที่เราต้องการ เหมือนกับเราส่งลูกไปโรงเรียนนั่นแหละโยม เราก็มีความหวังว่า เราส่งลูกเข้าโรงเรียนลูกเราต้องเก่ง ลูกเราต้องเรียนได้ที่หนึ่ง เกรดสี่ทุกวิชา แต่มัน ได้ตามที่เราหวังหรือต้องการไหมล่ะโยม